แม่น้องเล่ได้ผลไม้หาอย่างอยากได้บักโม่เอาเมียบ่ได้ ได้อันนี้คกซุงา แล้วก็อัน บักนาด บักกีวี แล้วก็อันบักอันนี้สองหน่วยเนาะ บักอีหยังก็ฮึ อันเมลอนเออ เมลอนสองหน่วยเอาขึ้นมาน้องเล่ได้ยังน้องเล่ได้สองอย่างเอาบ่นั่นเอาบ่นั่นหยิบขึ้นมาแล้วเร็ว แม่สิพาไปจ่ายเงินแล้วก็เบิ่งซ่า ซ่าอันนี้ ที่ซื้ออันไปอันฝากเพื่อนมวยเนาะนี่ ซ่าลดหุ่น เอาว่า นี่บางซ่า แม่น้องเล่ชากับมีอยู่เด้ ราคา นี่อันนี้ เท่าไหร่นี่หมื่นหก อยู่นี่คือแพงใช่ปะ ตัวนี้แพงแพงตัว สามสิบซอง